สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะมาใช้ไพ่โอราเคิลนะคะ ผสมผสานกับการพยากรณ์ดวงชะตา โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนั่นเอง ใช้ศาสตร์สองศาสตร์มาพยากรณ์นะคะ ดูว่าจะตรงกันหรือว่าทิศทางไปในทางเดียวกันไหมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าจะเจอเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ สุขภาพนั่นเองนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวของท่าน นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเอง ได้โคจรนะคะ อยู่ในภพวินาศตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคม โดยโคจรเข้าร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำกันนั่นเอง ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะ จะคิดว่าคิดมากนิดนึงวิตกกังวลง่าย หรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เครียดง่าย แต่ในมุมกลับกันบางท่านก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เดินทางบ่อยเกิดขึ้น อาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศก็ได้นะคะ และยิ่งได้ดาวตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งประเนี่ยเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่อ่อนกำลัง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องมีความขยันนะคะ มีความแอคทีฟมากขึ้น มีการเขาเรียกว่ากระปี้กระเป๋ามากขึ้น เสริมพลังให้กับดาวประจำตัวของท่านที่อ่อนกำลังลงแต่ท่านอย่าอ่อนแรงเด็ดขาดเลย และการที่มีดาวพระพุธมากุมจุดเกิดของท่าน และการที่มีดาวพระพุธนะคะ โคจรมาร่วมกับดาวประจำตัวของท่านในภพวีนาศแบบนี้นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการพูดการเจรจานั่นเองนะคะ เรียกว่าในช่วงนี้จะต้องคิดก่อนพูดด้วยแต่ในด้านดีคือท่านจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนท่านอุปถัมภ์ท่าน มีคนเข้ามาผลักดันท่านนั่นเองในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระพุธเช่นเดียวกัน โดยตั้งแต่นะคะต้นเดือนมาเลยนะคะ ได้โคจรอยู่ในภพวินาศแบบนี้นะทำให้ในเรื่องของการเงินการทอง ท่านยังคงมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเกิดขึ้น แต่ในมุมกลับกันนั้นท่านต้องระมัดระวังในเรื่องค่าใช้จ่าย หรือระวังในเรื่องของของมีค่าสูญหายเสียหายถูกขโมยหรือว่าทรัพย์สินที่มีค่า ท่านลืมวางตรงนั้นตรงนี้หาไม่เจอมีคนมาเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางแต่สุดท้ายท่านกลับจะได้เจอนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลแต่ในเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ในช่วงนี้จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนั่นเองนะ จนถึงช่วงวันที่ 25 พฤษภาคมนั่นเองตั้งแต่ต้นเดือนถึง 25 พฤษภาคม ดาวการเงินยังโคจรอยู่ในภพวินาศนะคะและหลังจาก 25 พฤษภาคมไปแล้วนะคะดาวการเงินก็จะโคจรมาทับจุดเกิดของท่านทำให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเตรียมเฮได้เลยนะคะจะมีเรื่องของการได้รับเงินรายรับเข้ามาจากการพูดการเจรจาการติดต่อมีเพื่อนสนับสนุนช่วยเหลือนำพาเรื่องของการเงินเข้ามาใครทำยอดอยู่ก็จะปิดยอดได้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่บ้างว่าไพ่จะบอกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินเห็นไหมคะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเหมือนกับว่าเตือนนะเตือนในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของการทำอะไรที่ไม่ได้คิดก่อนนะคะระวังในเรื่องของการลงทุนระวังเสียเงินระวังมีข้อผูกมัดกันเกิดขึ้นระวังเงินรั่วไหลนะคะระวังเสียเงินแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันคาดฝันนะคะแต่ในด้านดีคือบางท่านเนี่ยปลดหนี้ได้นะมีเขาเรียกว่ามีเงินมีทองเข้ามาทำให้ได้รับอิสระในเรื่องของการเงินใครเป็นหนี้อยู่ก็มีเกณฑ์ปลดหนี้ได้ดีได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินการทองนั่นเองถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นของชาวลัคนาราศีพฤษภจากไพ่เนี่ยแค่ระวังในเรื่องนี้นั่นเองนะคะระวังในเรื่องของการทำอะไรที่มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอย่าไปทำอะไรที่มันต้องผูกมัดนะคะเพราะฉะนั้นจะลงทุนหรือทำข้อตกลงใดๆกับใครควรจะชัดเจนให้มากที่สุดด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะในเรื่องของการงานนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภดาวการงานของท่านคือดาวพระราหูนั่นเองได้โคจรอยู่ในภพลาภะโดยโคจรร่วมกับดาวพระอังคารได้คู่ธาตุลมด้วยนะคะส่งเสริมให้ในเรื่องของการงานนั้นจะมีความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไปได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามหรือมีการได้รับการช่วยเหลือจากลูกค้าลูกค้าเข้ามาอุดหนุนท่านเข้ามาช่วยซื้อท่านเข้ามาสนใจท่านเรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นในช่วงนี้สมัครงานมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้งานหรืองานมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาระบบใหม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางงานต่างชาติงานออนไลน์งานที่มีการติดต่อซื้อขายตัวแทนนายหน้าแบบนี้ถือว่าในเรื่องของการงานค่อนข้างดีแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการทำข้อตกลงสัญญาเอกสารต่างๆอย่างที่อาจารย์พูดต้องรอบคอบระวังเอกสารสูญหายเสียหายนะคะหรือมีการปลอมแปลงเอกสารกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องทำตามระบบระเบียบข้อบังคับต่างๆให้รัดกุมอะไรก็ตามนะคะที่มัน ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าปัญหาเล็กๆเนี่ยจะบานปลายกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้โดยเฉพาะเรื่องสัญญาเอกสารนะคะและตัวเงินที่เป็นเกี่ยวกับเช็คด้วยนะก็ต้องมีการตรวจสอบกันนิดนึงทีนี้มาดูในเรื่องของไพ่บ้างว่าไพ่จะบอกอย่างไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในเรื่องของการงานนั้นนะคะดูสิมีเกณฑ์ปลดล็อกนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่ามีคนเข้ามาลูกค้าเข้ามาง้อท่านก็ได้นะคนที่หายไปจะกลับมาซื้อของของท่านหรือว่าเคยดีลงานกันไว้จะมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อกลับมาอีกครั้งใครสมัครงานอยู่จะมีเกณฑ์ได้งานเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยื่นใบสมัครงานได้เลยนะคะจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนรักคู่ครองโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักเนี่ยในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าจะมีเกณฑ์ไปได้ค่อนข้างไกลค่อนข้างลุ่งโลดเลยนะคะถือว่าคนรักคู่ครองให้การช่วยเหลือผลักดันท่านเต็มที่หรือแม้แต่คนที่เป็นหุ้นส่วนก็ตามในช่วงนี้ก็จะมีการทำงานกันแบบเป็นทีมเวิร์กกันค่อนข้างดีมีการช่วยเหลือมีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานกันค่อนข้างดีแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดอย่างที่อาจารย์บอกนะคะคำพูดในการใช้การทำงานเนี่ยควรจะต้องใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะซอฟต์นิดหนึ่งคิดก่อนพูดก็จะดีนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักคนโสดต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์เจอแบบปุ๊บปั๊บเลยนะคะปุ๊บปั๊บและเจอนะคะเจอถูกใจหลายคนเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องดูให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะท่านจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างมากโดยเฉพาะความรักนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการที่เป็นคนที่ขยันทำมาหาเงินคิดแต่เรื่องเงินนะคะคนที่เข้ามาในช่วงนี้หรือเป็นคนที่สังคมค่อนข้างจัดนั่นเองเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความโดดเด่น popular ในวงสังคมของท่านหรือว่าอาจจะเจอกันเพราะเพื่อนชักนำมาให้เจอหรือมีการติดต่อกันทางสื่อโซเชียลออนไลน์กันเกิดขึ้นแต่ดูแล้วในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นอาจารย์มองว่าไม่ได้แย่นะคะแต่เพียงแต่ว่าต้องค่อยๆคบกันไปนั่นเองส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วอาจารย์มองว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่อนข้างดีเลยนะคะในช่วงนี้จะขออะไรคู่ครองคู่ครองก็จะช่วยเหลือท่านหรือว่าให้การต้อนรับตอบรับท่านเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดถือว่าค่อนข้างดีทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่กันบ้างว่าไพ่เนี่ยจะบอกอย่างไร คนโสดก่อนเนาะ คนโสดเห็นไหมคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เจอนะคะได้เจอคนที่เข้ามาค่อนข้างดีมาจากการติดต่อหรือว่ามีการพูดคุยเจรจาหรือมีพ่อสื่อแม่ชักกันเกิดขึ้นแต่จะเข้ามาทีนึงเนี่ยท่านกำลังลังเลอยู่ว่าจะคบกับใครดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเลือกดีๆนิดนึงเพราะจะมีเกณฑ์เข้ามากันแบบเยอะมากกว่า1คนด้วยนะทีนี้มาดูคนที่มีคู่ครองแล้วบ้างนะ ความรักคู่ครองของท่านก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเห็นไหมคะ แล้วคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงานหามรุ่มหามค่ำไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็มีการเติมเต็มในส่วนที่ขาดให้กันได้ถือว่าความรักเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ การขับรถขับลาต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะ ทีนี้มาดูไพ่บ้างว่าไพ่จะบอกอย่างไร ก็มีเกณฑ์ระวังของร้อนนะคะ ระวังในเรื่องของการซุ่มซ่ามนั่นเอง